สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับ Mr.Spoie นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาครับ เฮ้ย ไม่ใช่ วันนี้ก็ <laughs> โอ้ มั่วมาเลยผม ดึกๆก็งี้แหละ วันนี้ก็จะมาแนะนำบ้านนะครับ บ้านผมเองนะครับในเซิร์ฟ MCTH นะครับ ก็ บ้านผมไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่รวงข้าว นิดๆหน่อยๆนะครับรวงข้าวสีทองนะครับ โอเค โอ้เพนกวิน ถึงว่าสีเสียงมาจากไหน เพนกวินน้อยน่ารัก นายอยากเข้าบ้านฉันเหรอ ได้เลย ฉันเปิดประตูให้นายเข้า เข้าไปเลย เข้าไป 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 โอเคครับ บ้านผมก็มีแค่ไฟ พื้น หิน เตาเผา <laughs> แล้วก็ ต้นยางนะครับ โอ้ยาง แล้วก็จากใครที่ดู Minecraft part ที่แล้วนะครับ รั่วสุดๆนะครับ part นั้นนะครับ ผมตามหายางแทบบ้าเลยนะ คือ part นี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใจดี ชื่อว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ KY โอเคครับ บ้านผมก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอก ผมล้อเล่น นี่บ้านผมอยู่ในนี้ มา อ้าว หลายคนอาจสงสัยทำไมมือผมรีบ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่ ตัวผม skin แล้วก็มีออร่าเท่ๆ อ๋อฮะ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 ออร่าเท่ๆด้วย สามารถเล่นในเซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียว MCTH อ๋อฮะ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  เซิร์ฟ MCTH เท่านั้น มั้งนะ <laughs> ออร่าตัวรีบ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ skin ตัวรีบเฟ้ย ก็มีออร่าด้วยนะครับ สีขาวสีดำ ก็สามารถแต่งเองได้เลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำห้องก่อนแป๊บนึง หลังจากแนะนำ skin ไปละ อันนี้เป็น ห้องเพาะเห็ด หินหายไปเพราะ Enderman แน่เลย โดนมันยกวาง ยกวาง ยกวาง ยกแล้วก็ไม่วางคืน ยกเสร็จแล้วก็วาร์ปหาย นี่ไงมันวางคืนตรงนี้นี่ว่ะ เรียบร้อย อ้าว เรียบร้อย โอเค ห้องเพาะเห็ดของผม ใส่ชุดเกราะเหมือนเดิม เดี๋ยวเจอพวก creeper creep อะไรแล้วจะซวย โอเค ต่อมาก็เป็น ทางเข้าบ้าน ทางที่สอง ตามจริงบ้านผมมีใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็น map นี่ จะเห็นไหมครับ เป็นป้ายพิสดารใช่ไหม ตามจริงมีกล่องตรงนี้อีก อันนี้เป็นบ้าน backup นะครับ เฮ้ย ประตูอยู่นี่ โอเค เราไปดูชั้นบนกันดีกว่า ชั้นบนนี้เป็นฟาร์มผมเอง กระดึก กระดึก นี่ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ไม่มีสัตว์สักตัวนะครับ เอ้า เฮ้ย มาจากไหนอ่ะ นาย spawn มาเหรอ ขอบใจมาก ฉันจะเลี้ยงนาย เป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อนรัก เป็นกวินเพื่อนรัก เย้ นายเป็นเพชรตัวแรกเลยนะ ต่อไปเป็นห้องคลังเก็บของของผมเอง ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ห้องนอน พาไปดูฟาร์มหน่อยดีกว่า นี่ ผมชอบตรงนี้มากเลย มันเป็นอะไรที่แบบ ส่วนตัวส่วนตัวมากเลย แล้วก็มีเตาเผา เนื่องจากตอนนี้ไฟแช็กใช้ไม่ได้แล้ว คือมีวิธีใช้อยู่นะ มีวิธีจุดไฟอยู่ แต่ก็ ไม่อยากจุดแล้วล่ะ เปลือง จุดแล้วไฟก็ติด แล้วเป็นเตาเผาสุดเท่ ปักไฟไว้ดีกว่า ไม่เปลืองด้วย นี่นั่งตรงนี้ นี่นั่งได้ด้วย เท่ไหมล่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย เท่ปะล่ะ โอเค หลังจากนั่งแล้วเรามานอนกันดีกว่า อ่าฮะ นอน โอ้โห เฮ้ยแล้วนอน หลับสักงีบดีกว่า หลังจากนอนแล้ว นอนแล้วก็เต้น เต้นสักยกนึงอาเฮืออาเฮือใส่หัว เต้นแบบโดนวอลลี่กันเลย เปิดเพลงเต้นกันหน่อย <laughs> เฮ้ย นี่เดินท่าซอมบี้ โอ้โห อย่างเท่เลยอาเฮืออาเฮืออาเฮือ โอเคครับ ไร้สาระกันมากพอละ เรามาดูห้องต่อไปเลย อันนี้ ห้องไร้สาระช่างมันเถอะ ห้องปลูก สรุปโดยรวมว่า อันนี้คือฟาร์มแล้วกันนะ มันคือฟาร์มดีๆนี่เองสำหรับผมนะ กาเบ็ด แล้วก็ตามป้ายเลยครับ ด้านซ้ายเป็นเหมืองของผมเอง และนี่ก็เป็น เจล สร้างขึ้นมาเล่นนั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก คุก คุก คุกกะ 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 อ่าฮะ คุกกะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนว่าผมจะสร้างปราสาทนั่นแหละ ตอนแรกว่าจะทำปราสาทซะหน่อย ไปไปมาๆก็ล้มเลิกความตั้งใจ ไม่ได้ทำ อันนี้ก็เป็นทางไปขุดแร่ มีทางลงไหมเนาะ เออใช่ มีทางลงอยู่ นี่ ทางไปขุดแร่ หมดแล้ว แล้วนี้ก็เป็น ห้อง ทางไปอะไรเนี่ย tree farm อ๋อ move ไป underground แล้ว คือเมื่อก่อนมี tree farm อยู่ตรงนี้ อันนี้ห้องเพาะเห็ด ไม่ได้ขุดแล้ว เนื่องจาก มันปลูกไม่ได้ อันนี้ก็เป็นห้องขยะเล็กๆน้อยๆสำหรับผม เฮ้ย อ๋อ อันนี้ทางไป นรกส่วนตัวของผมเอง เอ้ยเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง นี่ไง Fuck off fuck off fuck off อ่าฮะ นี่ไง ส่วนมากจะเกิดม็อบแบบนี้แหละ ก็เลยต้องใส่เกราะไว้ก่อน นี่ก็เป็น สุดท้ายละ underground บ้านใต้ดินของผมเอง นี่ก็คือ สวนหลังบ้านไม่ใช่ละ สวนใต้ดินสิครับ เขาเรียกว่าสวนใต้ดิน หมดแล้ว เฮ้ย ปักไฟไว้ ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ ปลูกแบบติดกัน เดี๋ยวมันก็โตเอง ขุดแล้วมันก็โต โอเคครับ บ้านผมก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก จะเห็นได้ว่าสรุปโดยภาพรวมแล้ว Spoie แม่งทำอะไรวะ บ้านมันมีแต่ขยะนี่ว่ะ ใช่ครับ บ้านผมมีแต่หิน ลกๆ จะเห็นได้ว่าบ้านผมมันจัดไม่เป็นสัดไม่เป็นส่วนเลย <laughs> ใช่ครับ บ้านผมเป็นงี้แหละ โอ้ เอาอะไรมากครับ บ้านผมมีแค่กล่องเก็บของก็พอครับ โอเคครับ เรา มาขี่ ม้าโพนี่เล่นกันดีกว่า ก่อนจบคลิป โพนี่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ ที่ว่าให้เล่นสำหรับผู้เล่น free member ค้าฟรีครับผม ส่วนผมนี่เป็น อาเบะคนหนึ่งที่อยู่ในเซิร์ฟที่ได้ขี่ โพนี่น้อย และโลดแล่นในเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ย อย่าจมน้ำดิ บินไปเรื่อยๆเลยโพนี่ เจ้านำทางสว่างให้ข้า ไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรนะ <coughs> ข้าขอตั้งชื่อให้เจ้าว่า โพนี่น้อยซูเปอร์เวิร์ <laughs> อ่ะเฮ้อ โพนี่น้อยซูเปอร์เวิร์ เฮ้ย ลงก่อน เดี๋ยวไป spawn แป๊บหนึ่ง spawn นี้ก็ ใช่เลย มันเป็น spawn ของ 1.7.3 อ่ะ แล้วก็ผมจะพาไป เอ้า ว่าไง ไมโครชิป อ๋อ มากอดกันหน่อย อ๋อเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว เวลาทำการ เวลา 75 เวลาปิดทำการ 40 ขี่ม้าหน่อย Pony World ไอ้ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ เอาตัวบินได้ดิ เออ ว้า ไอ้ไมโครชิปหายไปไหนเนี่ย โอ้ มังกร อันนี้ลานกิจกรรมประจำเซิร์ฟ เห็นนานๆจัดทีนะครับเนี่ย เฮ้ย มังกร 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 ตีมังกร ไปหามังกรฟรีเล่นดีกว่า มังกรอยู่ไหนเนาะมังกร เห็นแวบๆทางไปบ้าน Home sweet home กูล็อก <laughs> โอ้โห ไปหลังไหนก็เจอแต่กูล็อก บ้านไหนมันล็อกจริงๆอะ บินไปเลย โพนี่ ไม่เจอมังกรฟรีเลย เอ้า เฮ้ย ลืมไปคลิปนี้มันแนะนำบ้านตูนี่ว่ะ โอ้ ลืมไปเลย ว่าเคยมีคราบไปไม่ใช่ละ อึบอ่ะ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  เฮ้ย เจอก่อนแล้ว เย้ โอ้ ลืมไปเลยว่าเกมนี้มันแนะนำให้ไป มันมีเนื้อเรื่องอยู่ เซิร์ฟนี้ เดี๋ยวผมวาร์ปกับสปาก่อนแป๊บหนึ่ง แนะนำเนื้อเรื่องของเซิร์ฟนี้ว่าควรจะทำเช่นไร โอเค เฮ้ย เราขุดไม่ได้นี่หว่าแต่เรามีเข็มทิศ อาชา ฮัจเจ้า พอดีว่ามันมีเนื้อเรื่องอยู่ครับ ให้ลงไปใต้ดินสุดๆเลย เดี๋ยวนะ เจอละ อันนี้ เป็นเนื้อเรื่องเซิร์ฟ MCTH ครับ เนื้อเรื่องสมัยเก่า
ของเซิร์ฟ 1.73 นั่นเอง ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ นี่เป็นการตามหานิวแลนด์นั่นเอง ส่วนใครที่ยังไม่รู้เรื่อง ก็มาเริ่มฟังตอนนี้ได้เลย
ก็เป็นกิจกรรม ไม่เชิงกิจกรรมนะ ก็ น่าจะเป็นเนื้อเรื่องให้เล่นมากกว่าตามที่ผมเข้าใจนะให้ตามหา <laughs> อันนี้ skin เก่าผม เฮ้ยบินได้นี่หว่าลืม ใส่โพนี่ออกมาข้าขอทำการเรียกเลย <laughs> เรียกไม่ได้โอ้บินก็ได้ฟะ โอ้ อันนี้ทั้งหมดนี้ไม้ก็เป็นคนสร้างครับ อันนี้ ลูซิเฟอร์ซัส
เวส2555
ไม้ <laughs> โอเค อนุสาวรีย์ระลึก <laughs> อึกกระทึก อึกกระทึกเหล่า GM ทั้งหลาย แล้วก็ ช้าง อโยธยาเหลือแค่ส่วนตัวเอามาไม่หมดครับ ต้องเขาบอกว่า โอ้โลโก้ Steam ก็เอามาไม่หมด เขาบอกว่า map นี้เป็น map ที่ เฮ้ยไม่ใช่สิ มันเป็นเกมนี่ว่า มันเป็นให้หาแผ่นป้ายทั้ง11ป้ายครับผมเพื่อที่จะไปนิวแลนด์นั่นไงมีคนมาหาแล้ว ก็ ก็หลังจากหาแผ่นป้ายครบมันจะมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมบอกรหัสเป็นเลยแล้วกัน เพราะยังไงเข้าได้แล้วมันก็ต้องหาของอยู่ดี เอ้ย ไม่ดิ ไม่ spoil ดีกว่า เดี๋ยว spoil แล้วมัน โอ้เอาเป็นว่าแบบ นี่ไง หาแผ่นป้าย ภาษา Dark Sea Dark Sea Rock Dark Sea Rock เขาเป็นคนคิดค้นภาษา สามารถเรียนรู้ภาษานี้ได้ ใน บอร์ด แต่หลังจากหาแผ่นได้แล้วก็ต้องมากรอกโค้ดในนี้อีก โดยเอารหัสทั้ง 11 ตัวมากรอกในนี้ นี่ไง ตามหารหัส
เจ้าจงตาม
เดี๋ยวทำเสียงให้ดีกัน
เจ้าจงตามหารหัสผ่านเข้าประตู ได้ที่รอบๆพื้นที่ข้างล่างนี้ รหัสจะอยู่ที่จุดสำคัญ สำคัญ รวมถึงบริเวณเมืองข้างล่างนี้ทั้งหมด รหัสจะมีทั้งหมด 11 ตัว เจ้าจงตามหาซะ อย่าลืมซะว่ามันเป็นรหัสในการเข้า เฮ้ย
ไอ้บ้านี่ผลักเข้ามาทำไมฟะตัวยิงอ่านไม่จบเลย ก็ ในเมื่อเขาผลักเข้ามาแล้วก็ ไม่มี part ใช่ไหมโอเค ก็หลังจากเราใส่ part เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณเขานะ ขอบคุณโฟร์1246นะ เขา หลังจาก อันนี้ใส่ part เข้ามาแล้ว เราก็ต้องตามหาของอีก 1 2 3 4 5 5 อย่าง
ซึ่งของพวกนี้มันหายากเหี้ยๆเลย
ใช่ ใช่ เฮ้ย ใช่ ใช่ เราต้องโยนของใส่ พวกนี้ ไม่ เกมอะไรกันเลยตอนนี้
กุญแจแห่งไฟ ลูซิเฟอร์สวอต กุญแจแห่งอสรพิษเวนอม
Drop
กุญแจแห่งพลัง Unlimited Solar กุญแจแห่งชีวิต
หลายเรื่อง
กุญแจแห่งเสียงเพลง Godis ถ้าคุณสามารถหาทั้งหมดมาได้แล้ว คุณต้องมาใส่ในช่องนี้ โดยคุณต้องเสี่ยงว่า แรคเคียจะมาเสี่ยงหรือไม่ แรคเคียนี้อยู่ใน 5 นาทีเท่านั้น
โอเคครับ ถ้ามาได้แล้วก็จะมาอยู่ในตรงนี้ ประตูตรงนี้ก็จะเปิด พร้อมกับประตูตรงนี้ก็จะเปิด แล้วเราก็จะไป New Land นี่แหละเนื้อเรื่องของ MCTH Oh yeah fuck yeah ซึ่งเป็นอะไรที่ สุโคยสุดๆเลย อยากจะบอกว่า เหมือนว่ารหัสจะน้อยไปนะ <laughs> ไม่เชิงว่ารหัสน้อยไปแต่ ของน่าจะยากไป หรือเปล่า ของยากไปหรือเปล่า ไม่เชิงยากไปนะ แต่สำหรับผมมันเหมือนยากไปเพราะว่ายังไม่ลองทำเองเลย มีอยู่ เอาเปล่า 500 ทู ดับได้มาขายเนี่ยเฮ้ย Silent Hill MCTH เมืองหาผีไม่ใช่ละ ครับคล้ายครับขาเลยเนี่ยถ้าเราปรับ Video Setting เป็น นี่ Moody มันจะคล้ายๆแบบ นี่เมืองหลอนๆหลอนๆโคตรๆอ่ะ เหมือนกับว่าเราอยู่ในเมืองที่ไหนสักแห่ง ที่หลอนๆโคตรๆมันแผนที่ดูดิ ว้าว ทำเป็นแบบ adventure นี่มันเลยนะเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ เดินเข้ามาก็เฮ้ย มีของขายด้วยอ่ะ ไม่ใช่ละ อันนี้มัน เอ้าป้ายที่3ได้เค้ก มันเจอป้ายที่3พอดีเลย What the มันลงไปนี่ ต้องมีเกลียนลงไปแล้วนั่น อันนี้ นี่ มี for beta ด้วย นี่
For beta for MCTH 1.7.3 World
อ๋อเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ โอ้ ทางไปนรกนี่นะ เนียนนะเนี่ย อืม โอ้เย่ โอ้ Holy crap man it's so good เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง รู้สึกว่าบรรยากาศนี้มันชัดเลยอะ โอ้อย่าบาบังสิออร่าของผมเนี่ย อัชชะ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยละ เรามาทำการเดินทางต่อไปในกาลเวลาและย้อนอดีตต่อไป อาจารย์เรามาเปิด แสงดีกว่า โอ้ย น้ำท่วมหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ดาก็ช่างคิดทำจริงๆเลย โอ้ รู้สึก โฟนเขา เอ้านึกว่าไปได้ละ โอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้แล้ว ดีกว่าครับ เดี๋ยว จะยาวไปกว่านี้ มัน27กว่านาทีแล้วโอเคครับ ก็ขอให้ทุกคน
นอนหลับฝันดีนะครับหนูๆอย่าลืมแปรงฟันนะครับ